สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ อาจารย์ซิมอินเตอร์ค่ะ วันนี้อาจารย์ซิมก็มาพบเจอสมาชิกอีกเช่นเคยนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้อาจารย์ซิมก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอผ่านแอป KineMaster มาแนะนำสมาชิกทุกท่านอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าในแต่ละแอปฟังก์ชันแต่ละแอปมันก็จะมีส่วนที่จะต้องใช้รายละเอียดเยอะนะคะ ถ้าเราอยากรู้เราก็ต้องค่อยๆศึกษาไปทีละตัวเนาะ เพราะว่าถ้าเราเรียนรู้ไปทีเดียวปุ๊บเนี่ยมันไม่สามารถจำได้นะคะ เราก็จะดูรู้ไปทีละอย่างสองอย่างนะคะ เราก็จำไว้แล้วก็ไปลงมือทำนะคะ เราก็ไปที่แอปกันเลยค่ะแล้วก็มาที่แอปกันนี้นะคะ แอป KineMaster เนาะ แอป KineMaster นี้เป็นแอปที่สามารถทำถ้าเราทำเป็นแล้วเนี่ย อยากจะบอกทุกท่านนะคะว่าสนุกมากเลยนะคะ เพราะเขาจะมีฟังก์ชันอีกเยอะแยะเลย เราก็จะเรียนรู้ไปทีละขั้นตอนเนาะ เราก็เข้าไปที่แอปเลยค่ะ เข้ามาที่แอปก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็แตะเครื่องหมายบวกค่ะ เลือกอัตราส่วนหน้าจอนะคะ ถามว่าทำไมถึงให้ถ่ายรูปในแนว 16:9 นะคะ เพราะว่าแนว 16:9 เนี่ยมันสามารถไปทำคลิปบนขนาด 1:1 ได้นะคะ แล้วก็ทำไมไม่ทำ 9:16 ล่ะทำไมไม่ตัดใน 9:16 อ่ะ ในเรื่องของการตัดใน 9:16 ตอนเนี้ย Facebook อ่ะเขาไม่ให้เราใช้ภาพขนาดใหญ่เกินไปนะคะ เขาจะให้เราใช้ภาพขนาดอยู่ที่ 1:1 นะคะ ถ้าเราทำขนาด 9:16 ออกไปปุ๊บ พอไปโพสปุ๊บ มันจะล้นนะคะ มันจะล้นหน้าฟีดของ Facebook เนาะ มันก็จะมองเห็นเฉพาะแค่ 1:1 นอกเหนือจาก 1:1 ขึ้นไป มันก็จะหายไป มันจะไม่สามารถมองเห็น เราก็จะมาทำแอปทำคลิปในขนาดที่เป็น 1:1 นะคะ เราก็แตะเข้าไปในขนาดของ 1:1 ตัวนี้นะคะ เราก็จะเป็นแบบเบสิกแบบมาตรฐานเลยเนาะ เพราะว่าเราก็จะทำตามระบบของ Facebook เขา มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเปลืองพื้นที่นะคะ เราก็แตะเข้าไป ก็แตะเข้าไปที่ 1:1 นะคะ แตะเข้าไปที่ 1:1 แล้ว มันก็จะมีคำสั่งอยู่ที่คำว่า Media โชว์ขึ้นมาก่อนเนาะ มันจะมีคำว่า Media ก่อน ฟังก์ชันอื่นมันจะยังไม่โชว์นะคะ เราก็แตะคำว่า Media เข้าไป ถามว่าทำไมต้องแตะ Media ก่อน เพราะว่าการแตะ Media เนี่ย เราจะต้องเอาพื้นหลังเข้ามานะคะ เราก็พื้นหลังก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เป็นพื้นหลังในแอป แล้วถามว่าเราใช้พื้นหลังของเราเองได้ไหม ได้เหมือนกันค่ะ เราก็ใช้พื้นหลังของเราก็ได้นะคะ เป็นรูปของวิดีโอ เป็นรูปสินค้า เป็นรูปของเราที่เราเตรียมไว้แล้วก็ได้นะคะ แต่วันนี้อาจารย์ซิมก็จะมาทำเป็นขั้น พื้นฐานเลยเนาะ ก็คือเอาพื้นหลังของ แอปมาใส่นะคะ เราก็แตะเข้าไป แตะเข้าไปให้เราเลือกนะคะ ให้เราเลือกสีที่มันเป็นโทนเดียวกับวิดีโอของเรานะคะ สีที่เป็นโทนเดียวกับวิดีโอของเรา มันจะทำให้ คลิปของเรา ราคาแพงขึ้น ทำให้คลิปของเราเป็นมืออาชีพอะ ทุกคนสังเกตไหมคะว่าถ้าเกิดเราทำอะไรออกไปแปลกประหลาดอะ มันไม่แมทกันเนี้ยเขาจะเหมือนมองเหมือนว่าเป็นเด็กทำ เล่นของเล่น เด็กก็เล่นของเล่นทำอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เป็นมืออาชีพเนาะ ไม่เป็นแบบ มืออาชีพให้คนดูได้เห็นนะคะ เราก็จะเลือกสีที่มันเป็น สีเดียวกับวิดีโอของเราเนาะ เราก็แตะเข้าไปค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของ Nara A4 เนี่ย เราก็ใช้เป็นสีของสินค้านะคะ ถ้าเป็น Luminate เราก็ใช้สีของ Luminate นะคะ จะสีพื้นคล้ายๆกับ Product นะคะ มันจะเด่นนะคะ อันนี้ก็จะทำเป็น guideline ก่อนเนาะ เอาสีที่มันชัดเจนขึ้นมาก่อนนะคะ ก็จะเอาสีนี้นะคะ เมื่อได้สีแล้วเราก็แตะที่เครื่องหมายถูกนะคะ แตะปุ๊บก็จะเป็นสีนี้เนาะ วันนี้ก็จะทำคลิปวิดีโอที่เป็นขนาด1 ต่อ 1ให้ดูก่อนนะคะ เมื่อได้ พื้นหลังเข้ามาปุ๊บ ฟังก์ชันมันก็จะโผล่ขึ้นมา ก็คือจะมีตัว layer มี layer โผล่ขึ้นมา มีบันทึกเสียง มี audio นะคะ ต่อไปเราก็จะแตะตรงที่ layer นะคะ แตะ layer ปุ๊บ มันก็จะมีฟังก์ชันขึ้นมาอีก คือ media effect ตรงนี้แหละค่ะที่อาจารย์ซิปอยากจะมาแนะนำทุกคนนะคะ ในเรื่องของการใส่เอฟเฟกต์การใส่สติกเกอร์นะคะ เราก็ทำได้หลายอย่าง เมื่อเราเข้ามาตรงนี้เราก็แตะไปตรง media นะคะ เราก็แตะตรง media ปุ๊บ เพื่อที่จะนำคลิปของเราเข้ามานะคะ เราก็แตะเข้าไปค่ะ ทีนี้เราก็จะเลือก <coughs> วิดีโอของเราละ แตะเข้าไปนะคะ เราเลือกวิดีโอของเรานะคะอาจารย์ทิมก็จะเอาวิดีโอที่ เป็น1 ต่อ 1ให้ดูนะคะ แล้วเราจะทำยังไง สมมติ อันนี้ไม่ใช่ วิดีโอนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นวิดีโอที่ขนาด1:1 เห็นไหมคะ มันจะไม่มีพื้นที่ว่างให้เราได้ใส่ คอนเทนต์เลย ถ้าเราย่อลงไปมันก็จะอยู่ระหว่างกลางอย่างนี้ <coughs> นะคะ นี่แหละสาเหตุว่าทำไมถึงให้ทำคลิปแนวนอน เพราะถ้าทำคลิปแนวนอนปุ๊บเราวางลงไปปุ๊บมันจะมี มันจะมีบาร์ล่างแล้วก็บาร์บนตรงนี้นะคะ แต่ตรงนี้ ย่อเล็กไปมันก็ไม่เต็มพื้นหลัง มันไม่เต็มขนาดของวิดีโอเนาะ ถึงจะขยายขึ้นมันก็เต็มมิดหายไปเลยนะคะ มันเลยไม่สมดุล นะคะ มันไม่สมดุล เราก็ จะมา แนะนำตรงนี้นะคะ ในเรื่องของตัดคลิป ตัดวิดีโอให้มันได้ขนาดนะคะ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ ไปสิ ไม่ใช่ หายไปไหนล่ะ เมื่อเราได้ขนาดตรงนี้แล้วนะคะ เอา ภาพหาย นู่นขึ้นไปอยู่ข้างบนนี่ โอเค เราได้ขนาดแล้วนะคะ ให้เราย่อไปก่อนเนาะ ให้มันอยู่ขนาดระดับนี้นะคะ เมื่อเรา ได้ขนาดนี้แล้ว ให้เราเลื่อนฟังก์ชันนะคะ เลื่อนเนี่ย เริ่มคำสั่งตรงนี้นะคะ ปัดขึ้นบน ปัดขึ้นข้างบนนะคะ ให้เราทำการปัดขึ้น ลูดขึ้นเนาะ เราลูดขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็จะมาเจอคำสั่งตรงนี้นะคะ เจอคำสั่งตรงนี้นะคะ ตัวนี้คือการครอปวิดีโอคือ ตัดวิดีโอของเรานะคะ ทำให้ย่อขนาดลงมาได้นะคะ เมื่อเราได้เข้าตรงมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็แตะเข้าไปค่ะ แตะเข้าไปนะคะ เราก็แตะที่มุมนี้นะคะ แตะที่มุมนี้นะคะ แตะมุมนี้ คือเลื่อนขึ้น ถ้าแตะมุมบนคือเลื่อนลงนะคะ สามารถเลื่อนได้ลองขยับดูนะคะ เราเข้าตรงนี้ปุ๊บ เราก็เลื่อนลงนะคะเลื่อนขึ้นไป ให้วิดีโอมันเล็กลงนะคะเลื่อนลงมาแต่มันก็จะทำให้เสียพื้นที่เนาะแต่ถ้าถ่ายไปแล้วอ่ะมันจำเป็นจะต้องทำมันก็คือนี่คือวิธีการแก้ไขนะคะ เมื่อเราได้ขนาดแล้วเราก็แตะที่เครื่องหมายถูกค่ะ แตะเครื่องหมายถูกแล้ว แล้วมันยังเหมือนเดิมค่ะอาจารย์ไม่เป็นไรค่ะเราก็แตะที่รูปอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเราก็รูดนะคะ ขยายโดยการดึงตรงนี้ ดึงออกมานะคะใช้มือ เราดึงรูดออกมานะคะ เห็นไหมเราก็จะได้พื้นที่ว่างทีนี้ว่าพื้นที่ว่างทำให้วิดีโอเราเล็กลง มันก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ยังดีที่มีพื้นที่ใส่ คอนเทนต์ด้านบนนะคะ เราก็จะเหลือช่องไว้ให้ตรงนี้ ที่เราจะใส่คอนเทนต์นะคะ เมื่อเราได้ช่องใส่ตรงนี้แล้วเพราะว่าถ้าเราจะตัดไปมากกว่านี้เราก็ดูที่ขนาดวิดีโอนะคะว่าถ้าเราตัดไปแล้วอ่ะมันเหมาะสมไหมมันสวยงามไหมนะคะตัดไปแล้วตัวเราจะใหญ่ขึ้น เมื่อตัวเราใหญ่ขึ้นปุ๊บ มันบางทีมันก็จะแบบว่าวิดีโอมันส่วนที่เราถ่ายมันจะไม่เห็นนะคะ อันนี้ก็แค่วิธีแก้ไขเนาะคือสิ่งที่ดี ขั้นตอนที่ดีที่สุดก็คือการทำให้มันได้ขนาดมาเลยจะดีกว่านะคะโดยที่ว่าเราจะต้องไม่ต้องไปตัดส่วนที่ตรงนู้นออกตรงนี้ออกเพราะว่าเราในเมื่อเราตั้งใจถ่ายแล้วอ่ะมันก็สำคัญทุกส่วนนะคะถ้าเราไปตัดออกปุ๊บเนี่ยมันเสียดาย <laughs> มันเสียดายที่จะต้องเอาส่วนที่สำคัญออกอย่างเช่นถ้าเราถือสินค้าเนี่ย ถ้าเราซื้อสินค้าเนี่ยเราตัดออกอย่างนี้มันก็จะไม่สามารถเห็นสินค้าได้ใช่ไหมคะ ลองเล่นดูนะ เห็นไหมคะ
สองขั้นตอนง่ายๆนะคะก่อนนอนเนาะ
ก็จะไม่เห็นสินค้าเพราะ สินค้าก็จะอยู่ในมือเราอยู่ข้างล่างนั่นนะ
ก่อนนอนสองขั้นตอนนะคะ
มันจะเห็นนิดเดียวเอง
ที่จะทำให้ตื่นเช้ามาผิวพรรณ
แต่มันก็คือเป็นวิธีแก้ไขที่ดีที่สุดนะคะ
หน้าตาสดใสไม่มีรอยยับนะคะ
นี่ก็คือวิธีที่ดีแก้ไขแล้วนะคะ เมื่อเราแก้ไขได้ตรงนี้แล้ว เราได้แล้วเนาะ เราได้แล้ว เราก็ทำการเขียนนะคะ เขียนเราก็แตะที่ layer นี่แหละค่ะเขียนตัวอักษรไปนะคะ เราก็เขียนไปค่ะ อยากย้อนวัย ย้อนวัย ได้ ด้วย ลูมิเนสนะคะ เราก็เขียนไปตามคอนเทนต์เรานั่นแหละค่ะว่าเราจะเขียนอะไร ไม่ใช่ ย้อนวัยด้วย รู เม็ด แล้วก็ตกลง ไหมคะมันก็จะได้ประมาณนี้เนาะมันก็ยังดีกว่าที่ว่าเราไม่ได้อะไรเลย เราก็ได้แล้วนะคะเปลี่ยนสีค่ะ เปลี่ยนสี ฟ้าอ่อนไหม ฟอนต์ค่ะ สำคัญที่สุดเลยคือเปลี่ยนฟอนต์นี่แหละ ฟอนต์ค่ะสีไม่ค่อยแจ่ม สีไม่แจ่มก็สี ขาว สีขาว สีขาวก็โอเคนะคะ หรือจะใส่ขอบ ตรงนี้นะคะ ใส่ขอบ ขาวขอบฟ้า เปิดไฟ ขาวขอบฟ้าได้ไหม ไม่สวย ขาวขอบดำ ก็ได้อยู่เนาะ ก็ติ๊กถูกไป เราก็ได้แล้ว เราก็ลาก layer ให้สุดวิดีโอนะคะ ติ๊กถูก นี่นะคะ นี่ก็คือวิธีแก้ไข วิดีโอที่เป็นขนาด1:1แต่เรามาทำใน สเกลที่1:1มันก็ทำให้เราต้องทำแบบนี้นะคะ คือการ crop ตัดวิดีโอออกบางส่วน ตัดวิดีโอที่เราทำมาแล้วออกบางส่วนนะคะ บางวิดีโอมันก็ไม่สามารถตัดออกได้นะคะ เพราะว่า มันใหญ่เต็มแล้วอะ คือมันใกล้ใกล้สุดแล้ว แต่ถ้าเรามา crop แบบนี้ปุ๊บมันก็จะเห็นแต่หน้าเราอะพูดง่ายๆเนาะ นี่แหละก็คือเหตุผลนะคะ เหตุผลที่จะต้องถ่ายคลิปวิดีโอในแนว นอนนะคะ ถ่ายแนวนอนแล้วมันจะทำคลิปทำอะไรมันทำง่ายมากเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเอามาทำเป็นขนาด1:1มันก็สามารถทำได้ แต่ถ้าทำ1:1แล้วไปทำอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากว่าตัดพื้นหลังออกนะคะ ทำ green screen ได้1:1อ่ะทำสวยนะคะ นี่ก็คือเราก็จะได้วิดีโอ จากขนาด1:1ตัดออกแล้วจะเหลือ1:1เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าตรงนี้ไม่มีที่วางเราก็ใส่ ใส่ชื่อเราไปเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเนาะเราก็เขียนไปเลยนะคะโทร เขียนเบอร์โทรไปเลยหรือ ID นะคะID เราก็เขียนไป แล้วก็เขียน อาจารย์เขียนชื่อแล้วกัน เขียนแล้วจะวางตรงไหนนะคะ ซิมอินเตอร์ อันนี้เขียนเป็น guideline ให้ดูนะคะ แล้วก็เขียนเบอร์โทรไปเขียนไอ้นี่ไป มันตรงนี้เราก็ไม่เป็นไรนะคะเราไม่ต้องไปซีเรียสเราก็วางตรงนี้เลย วางข้างๆตัวเรานี่แหละแต่ไม่ต้องใหญ่มาก นะคะ วางในแถบตัวเรานี่ก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะถามว่ามันสวยไหมมันก็ไม่สวยมันก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ แล้วก็วางไป เอาไปวางตรงไหนตรงนึงก็ได้ให้มันมองเห็นก็ใช้ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เดินเลย
สองขั้นตอนง่ายๆนะคะ ก่อนนอนเนาะ
นี่เราก็ได้แล้วนะคะนี่ก็คือวิธีการแก้ไข
ก่อนนอนสองขั้นตอนนะคะ ที่จะทำให้ตื่น
แบบง่ายๆนะคะ เมื่อเราได้แล้วเราก็ ทำการ export ออกไปตรงนี้นะคะ เราได้แล้วเราก็ export ออกไปนะคะ ถ้าใครยังสงสัยอยู่หรือถ้าใครที่ยังทำไม่เป็นหรือว่าเอ๊ะเราจะเข้าตรงไหนคะอาจารย์ หรือเราจะเข้าตรงไหนคะ CoachSimMอย่างเงี้ยก็สามารถเปิดไมค์ถามได้หลังจบคลิปการสอนนี้นะคะ วันนี้ก็ ฝากไว้ เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดูคลิปจบแล้ว คลิปสอนงานจบแล้วทำกันได้ไหมเอ่ย ถ้าใครทำไม่ได้ก็สามารถ ทักมาได้นะคะ อาจารย์ซิมพร้อมสอนทุกเมื่อนะคะ เราก็จะ แนะนำกันไป เราก็จะสอนกันไป จนคุณเก่งค่ะ บ๊ายบายค่ะ